ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะพี่คุณผมบอสอีกแล้วนะ วันนี้ผมมา เอ่อย้ายพื้นที่นะฮะ Save Edit นะฮะ อ่ะนะฮะ ให้คุณไปโหลดตัวนี้มาอ่ะโหลดตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันนะฮะแล้วมากดตรงนี้ฮะเนี่ย แล้วก็กด run นะ แล้วก็เขียนว่า App Data แล้วก็กดโอเคนะ แล้วก็ไปที่ Stardew Valley อ่ะเขาเข้าไปที่ Save นะอ่ะ เนี่ยเขามาที่ Save แล้วก็ให้เรา เก็บไว้ Desktop สำรองนะอย่าเผื่อ save save ทรง save หายนะชิปหายหมดเลยนะโอเคนะถ้าคุณวางไว้แล้วใช่ไหมครับอ่ะ มา ที่ ไฟล์นี้นะอ่ะให้ ให้เราแตกไฟล์นะอ่ะแตกไปปุ๊บอ่ะถ้าแตกเสร็จแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้กดเข้าไป อ่ะ ถ้าใครขึ้น yes no นะให้คุณให้คุณกด yes นะ โอเคถ้าเข้ามาแล้วก็ให้กดที่ตรงนี้ไฟล์นะแล้วก็กดตรงนี้นะ อ่ะแล้วไปที่ ไปที่ App Data นะที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะอ่ะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ให้เรากดตรงนี้อ่ะกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะนะฮะ ให้คุณเพิ่มเงินอะไรก็ได้นะอ่ะอย่างเช่นผมจะเอาเงินอย่างนี้ เลือดก็สี่ร้อยอะไรกันงั้นเนี่ยอ่ะ อะไรเงี้ยหมดเลยฮะ ผม อันนี้สำคัญมากเลยนะอันนี้ครับ Special Unlock นะอ่ะให้คุณ Unlock อะไรก็ได้นะอ่ะอย่างเช่นผม Unlock อันนี้อันนู้นอันนี้อ่ะถ้าคุณติ๊กถูกหมดแล้วให้คุณกดโอเคไปนะโอ้นะ แล้ว ใครอยากเอ่อเปลี่ยนสีผมหรือจะเปลี่ยนผมหรือจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนสีผิวนะอ่ะให้คุณเปลี่ยนนะฮะแล้วให้กดโอเคไปนะ แล้วมาที่เอ่อ เนี้ย อ่ะนะถ้าเข้ามาแล้วก็คุณเลือกไอเทมอะไรก็ได้นะอย่างเช่นผมเอาจอบนะฮะมาเป็นดาบกาแล็กซี่ฮะอ่ะถ้าใคร ไม่รู้นะเปลี่ยนดาบกาแล็กซี่ไงอ่ะให้คุณเลือกนะอ่ะสมมติว่าผมจะเอางี้อ่ะ ให้พิมพ์แล้วผมก็พิมพ์ ให้พิมพ์ว่ากาแล็กซี่ เดี๋ยวได้พิมพ์ผิดหรือเปล่า อ่ะ ถ้าพิมพ์มาแล้วก็ให้กดตรงนี้นะอ่ะเนี่ยให้เรากดตรงนี้นะกดเข้าไปปุ๊บอ่ะมันจะขึ้นอัปเดตนะฮะติ๊กถูกนะฮะสีเขียวอ่ะหมายถึงอัปเดตผ่านนะโอเค ถ้าคุณ เลือกแล้วนะใช่ไหมครับมาที่ฟาร์มนะอ่ะคุณอยากย้ายฟาร์มอะไรก็ได้นะย้ายนู่นย้ายนี่นะผมไม่ย้ายนะอ่ะมาที่ cooking นะโอเค ให้คุณ เออลากเนี้ยอ่ะลากไปอ่ะจะลากหมดก็ได้ให้กดตรงนี้ไปครับปุ๊บอ่ะ ถ้าเลือกแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วมาตรงนี้ต่อนะ ให้ ทำตามวิธีเหมือนเดิมนะให้กดปุ๊บ อ่ะ นะมาที่ animal นะสำคัญมากเลยนะใครที่มี สัตว์เลี้ยงหรือแมว สุนัขนะฮะอ่ะ ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ อันนี้เงี้ยอย่างงู้นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ หรือจะเพิ่มเลือดก็ได้อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็ มาตรงไฟล์นะแล้วก็ save นะอ่ะ save อ่ะกด yes ไปนะอ่ะ แล้วก็ เออเข้าเกมเลยนะอ่ะเข้าเกมได้นะ โอเคนะ โอเคถ้าเข้าเกมมาก็อ่ะถ้าเข้าเกมมาแล้วไปที่ที่เรา save นะอ่ะกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ รอนะค้างอยู่ อ่ะถ้ามาแล้วก็ให้เรากด ที่เรา save นะที่เราเล่นอยู่นะอ่ะกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ รอนะฮะ รอนะรอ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 อ่ะนี่ฮะ มันจะเพิ่มขึ้นนะอ่ะเนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะ ก็ นี่ฮะดาบนะฮะนี่ฮะ เสกมาว่าโอ้โห ยังกะโอ้โหอะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ยเสกมาแล้วจิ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 ้วจะไปตีพวกสัตว์ประหลาดก็ได้นะ โอเคนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี <laughs> คลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย นะบ๊ายบาย เจอกันหน้านะจุ๊บจุ๊บ